ข้าคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เข้าใจผิดแน่เลย งั้นเรามานั่งคุยกันดีกว่า ข้าก็ว่างั้น ในอีกด้านหนึ่ง ดาบชิงหยุนว่านเทียน ดาบชิงหยุนว่านเทียน อีกด้านหนึ่งอีกที ลำแสงแห่งการทำลายล้าง สมแล้วที่เป็นถึงสมบัติที่ดาวอมตะชิงเหลียนทิ้งเอาไว้ ในฐานะที่ข้าเป็นทายาทของชิงเหลียน ข้าจะไม่ปล่อยให้พลังนี้หลุดมือไปเด็ดขาด พลังแห่งชิงเหลียน ในอีกด้านหนึ่ง เจ้าพร้อมหรือยัง ข้าพร้อมแล้ว เง่ข้าแพ้ ฮึ ข้าชนะ ไม่เอา ข้าไม่ยอม ครั้งนี้ข้าประมาทไป เจ้าต้องชนะ3 ใน 5 เกม จะกี่ครั้งข้าก็ชนะอยู่ดี งั้นมาอีกรอบ เอาไปข้าให้เจ้าอันหนึ่ง กินแบบนี้มันจะไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายเหรอ แบบว่าร่างกายลุกเป็นไฟอะไรประมาณนั้น ก็ไม่นะ ทำไมเจ้าถึงคิดงั้นล่ะ มันมีแค่อย่างเดียว มันคือ เอาไว้ตอบสนองความหิว ตรงนี้มัน ตรงนี้คือจุดที่มีปัญหาใช่ไหม ตัวร้ายที่เปลี่ยนให้ท่านในการสังหารเป็นอย่างตอนนี้ มันคือเมล็ดดอกบัวนี่นี่เอง แค่เมล็ดดอกบัวสามารถเปลี่ยนทั้งอาณาจักรได้เลยเหรอ ถึงมันจะดูเหมือนเป็นเพียงเม็ดดอกบัวเล็กๆ แต่จริงๆแล้วมันมีประวัติมาอย่างยาวนาน ซึ่งประกอบไปด้วยมนต์เก้าอักขระ สิ่งนี้สะท้อนกับอาณาจักรลับทำให้ผู้สืบทอดที่ไม่ใช่ราชวงศ์ชิงเหลียน สามารถเข้าสู่อาณาจักรลับได้ และเนื่องจากกฎของอาณาจักรลับนั้น เราจะได้รับรางวัลหากเราเอาชนะตัวเองได้ เป็นผลให้ทุกคนที่เข้ามาในอาณาจักรลับได้สัมผัสกับพลังบางส่วนของมัน แม้ข้าจะไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว แต่ดูเหมือนมันจะมีพลังมากเลยสินะ งั้นในเมื่อเจอปัญหาแล้ว งั้นเราก็มาสู้กันเลย ไม่ ข้ามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิชาลับฝ่ามือสี่ปีศาจ ยินดีด้วย เจ้าได้ตระหนักถึงเจตจำนงแห่งการสังหารแล้ว ต่อไป เมื่อเจ้าเข้าใจความหมายของการฆ่าอย่างถ่องแท้ เจ้าจะสามารถควบคุมแท่นแห่งการสังหารได้ พลังมหาศาลมาก นี่คือพลังที่ดาวอมตะชิงเหลียนมอบให้กับผู้สืบทอดงั้นสินะ หลังจากได้รับเจตจำนงแห่งการสังหารแล้ว ตัวตนในปัจจุบันของข้าสามารถเอาชนะตัวตนในอดีตของข้าได้ถึง3ตัว ฮะ นั่นมันอะไรวะนะ มีคนควบคุมแท่นแห่งการสังหารแล้ว แสงอันเจิดจ้านี้ เหรออะไรเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ถ้าคะแนนวายร้ายไม่พอแลกกับเจตจำนงแห่งการสังหาร งั้นก็ใช้โชคแลกไปเลย โชคลบ 5,000 เจตจำนงแห่งการสังหารแลกสำเร็จ ตอนนี้ข้าสามารถยึดแท่นแห่งการสังหารได้แล้วหรือไม่ เชิญพะยะค่ะ งานนี้ถือว่าคุ้มสุดๆ ได้รับ1 ใน 6ส่วนประกอบสำคัญของกุญแจสู่สวรรค์ ที่ดาวอมตะชิงเหลียนทิ้งไว้ในคิวชู แท่นแห่งการสังหาร โชคบวก 10,000 แผ่นดินไหว มีบางอย่างกำลังออกมา เกิดอะไรขึ้นในอาณาจักรลับ ทำไมทุกคนที่เข้าไปถึงถูกส่งออกมาหมดเลยล่ะ ที่นี่ไม่เหมาะจะพูดคุย เราต้องไปกันก่อน มาช้าเกินไป จริงๆแล้ว ผู้สืบทอดของชิงเหลียนอีกคน ที่ได้เข้าสู่อาณาจักรลับ และแท่นแห่งการสังหาร ก็ตกไปอยู่ในมือของเขาแล้ว เป็นใครกันแน่นะ ผ่านไปเพียงครึ่งวันก็กลับมากันแล้ว ท่านลุงกู อาณาจักรลับได้ถูกปิดและหายไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ท่านเดาถูกแล้ว เทคนิคลับที่สมบูรณ์ในอาณาจักรลับนั้น คือมนต์แห่งอักขระ ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงกุญแจสู่สวรรค์เลยดีกว่า ยังไงก็ตาม มนต์แห่งอักขระนั้น คือศิลปะลับที่ต้องใช้ความเข้าใจในระดับที่สูงมาก ในอดีตเนื่องจากลักษณะพิเศษของอาณาจักรลับนั้น ทุกคนจึงสามารถเห็นมันได้ แต่ตอนนี้อาณาจักรลับนั้นได้หายไปแล้ว โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะไปถึงมนต์แห่งอักขระ งั้นเองเหรอ แต่ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ข้าได้เชี่ยวชาญมนต์แห่งอักขระแล้ว และสามารถทำให้มันง่ายขึ้นได้อีกด้วย อะไรนะ สามารถทำให้มนต์แห่งอักขระง่ายขึ้นได้ ช่างเป็นความสามารถที่น่ากลัวจริงๆ แล้วข้าจะสอนทักษะนี้ให้กับตระกูลกู งั้นเหรอ งั้นเยี่ยมไปเลย กูเย่ เจ้าช่วยพ่อไปรับทุกคนก่อน กลุ่มสาวกจากตระกูลจะมาถึงอาณาจักรลับในอีกไม่กี่วัน พ่อต้องรีบไปแจ้งให้ทางกลุ่มทราบ เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางที่สูญเปล่า เข้าใจแล้วท่านพ่อ ท่านลุงกูไปแล้ว งั้นเรา ศิษย์พี่ ดูยาย่าสิ โอ้ย เจ็บพุงจังเลยนุช ยาย่า เกิดอะไรขึ้น ไม่เพียงแต่ไม่ได้สติ แต่ร่างกายกลับร้อนขึ้นมากด้วย ยาย่าเองก็เคยเข้าไปในดินแดนลับมาก่อนด้วย บางทีอาจจะพบเจอกับอะไรบางอย่างในดินแดนลับก็ได้ บนร่างกายของยาย่ามีอะไรบางอย่างสีแดงปรากฏขึ้น เอายาย่ามาวางไว้ข้างบนนี้ หา อะไร ยาย่า ในที่สุดเจ้าก็ตื่น ยาย่าไม่เป็นไร อย่าร้องไห้เลยนะ หา เห
เฮ้ ทำไมเจ้าถึงพูดได้ล่ะ
ทำไมเจ้าถึงพูดได้ล่ะ เนื่องจากยาย่าดูดซับพลังอสุรา ยาย่าจึงพูดได้ มีกุญแจ6ดอกของกุญแจสู่สวรรค์ และท่านแห่งการสังหาร ก็มีพลังอสุรา เป็นไปได้ไหมว่า ยาย่าแกสามารถดูดซับพลังของเคียวนี่ได้หรือไม่ เคียวงั้นเหรอ มีพลังนรกมากมายอยู่ข้างใน ดูเหมือนว่ายาย่าจะสามารถดูดซับพลังทั้ง6ได้ นี่ระบบหนังหมา จำได้ว่าแกเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าต้องมีคะแนนวายร้ายถึง 10,000 คะแนนถึงจะดูข้อมูลพื้นฐานของยาย่าได้ใช่ไหม ใช่แล้วโฮสหนังหมา ตอนนี้ข้ามีคะแนนมากพอแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ ใช้คะแนนวายร้ายสำเร็จ ยาย่า ชื่อจริงเหมิงหวย เผ่าพันธุ์ดิน แค่นี้เนี่ยนะ ใช่แล้วโฮส นี่คือข้อมูลพื้นฐาน คะแนนวายร้ายตั้ง 10,000 แต่ได้แค่นี้เนี่ยนะ แต่ว่านะเหมิงหวยต้องให้ดูดซับพลังทั้ง6ครบก่อนหรือเปล่านะ กุญแจทั้ง6เป็นกุญแจสู่สวรรค์ ข้ามีกุญแจแห่งยมโลกซึ่งเป็นตัวแทนของเส้นทางแห่งนรก และแท่นแห่งการสังหารซึ่งเป็นตัวแทนของเส้นทางอสุรา งั้นที่เหลือก็คือ วิถีมนุษย์ ตูกูยูและหลี่โม กำลังเตรียมพิธีประตูโดเมนในเมือง ชูหลิง เจ้าจงไปสนับสนุนพวกเขา วิธีพูดผี พวกเขาติดต่อมาแล้ว จงไปเตรียมขบวนให้พร้อม และเราโอกาสมาถึงในคิวชู ขอรับ วิถีสัตว์ วิถีสวรรค์ บางทีข้าอาจสามารถขอให้ระบบค้นหาว่ากุญแจทั้ง4ดอกที่เหลืออยู่ที่ไหน ข้อมูลสำคัญต้องใช้คะแนนวายร้าย 100,000 หรือใช้โชค 20,000 เฮ้อ ช่างแม่งเออ